เรื่องของวัย 50 อัพขึ้นไปนะว่าหลายๆคนอาจจะถอดใจว่าแบบโฮ้ยมันล่วงเลยมาแล้วตอนนี้โรคอะไรใดๆรู้สึกว่ามันจะถามหาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะต้องบอกว่าการเริ่มต้นดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่มีคำว่าสายนะคะ แม้จะอายุเลข5แล้วนะหรือต่อให้ใครที่จะอายุมากกว่านี้หรือเลข6เลข7นะมันไม่ใช่สิ่งที่แบบเราจะต้องมาถอดใจนะวันนี้เดี๋ยวเอาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้นะมาปลุกใจพวกเรานิดนึงนะ เวลาที่เราเข้าเลข5มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพแบบไม่สเปะสปะอย่างเงี้ยเนาะมันควรที่จะเห็นภาพสุดท้ายนะว่าแบบเราจะดูแลสุขภาพของเราให้ไปในทิศทางไหนต้องบอกว่าแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะการที่เราดูแลสุขภาพร่างกายเขาก็จะขอบคุณเรานะด้วยการที่ให้ประสบการณ์ที่ดีในระยะยาวหลังจากนี้นะคะแล้วก็ทำให้เราแบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงร่างกายในช่วงวัย50มันมีอะไรบ้างวันนี้มีแบบเคล็ดลับเทคนิคให้พวกเราเอาไปใช้ได้เลยด้วยนะเดี๋ยวนี้คนแก่ช้าลงแล้วก็อายุมันเป็นแค่ตัวเลขไปแล้วอ่ะพวกเรานะแล้วหลายคนพอแบบ40ก็จะแบบว่า40แทนตัวเองว่าป้าซึ่งผิดมากมันก็คืออายุอ่ะมันเป็นแค่ตัวเลข ไม่มีคำว่าแก่ในพจนานุกรมของเรานะพอแบบหลายๆคนคิดว่าตัวเองแบบอายุเยอะหรืออายุมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไปยอมรับวิธีคิดแบบนั้นนะเอามาแบบทำให้ตัวเองเหมือนกับเป็นข้ออ้างไหมอ่ะบางทีมันก็ไม่ใช่นะบางทีหลายคนก็เกลี้ยกล่อมตัวเองเนาะพูดทุกวันจนตัวเองเชื่อว่าสุขภาพมันเสื่อมโทรมอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันไม่จริงนะบางคนพอเลข5หรือเลข4กว่าๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีภาพว่าฉันจะต้องแบบสุขภาพดีมีกล้ามหรอฉันจะต้องแบบก้นเด้งหรออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องแบบนั้นไม่ต้องแบบนั้นก็ได้เพราะไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันโอเคไหมแต่คำว่าสุขภาพดีในที่นี้เนี่ยอยากจะให้พวกเราจินตนาการถึงตัวเองเมื่อสัก5ปีที่แล้วหรือ10ปีที่แล้วคือไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็แบบไม่ได้ค่อยชอบออกกำลังกายแบบเป็นจริงเป็นจังอะแต่ว่ามันก็ต้องมีบ้างช่วงที่อายุประมาณ35มันก็จะเป็นช่วงที่แบบร่างกายเราพีคสุดคือหมายความว่าสุขภาพมันสมบูรณ์ที่สุดพวกเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเปรียบเทียบสุขภาพของเราว่ามันดีไหมให้นึกถึงสุขภาพตัวเองตอนที่อายุประมาณ35อันนี้ก็คือให้เป็นไกด์นะถ้าเราจะสุขภาพดีของเราอะก็คืออายุประมาณ35เราประมาณไหนก็เอาตัวเองตอน50ให้ไปใกล้เคียงแบบนั้นเรามาดูว่าในวัย50สิ่งที่จะเกิดขึ้นเช่นอะไรบ้างก็คือถ้าเป็นผู้หญิงก็คือวัยทอง หมดประจำเดือนแล้วทุกอย่างในร่างกายมันก็จะแบบว่า ฟูบเหมือนลงลิฟต์นะทุกอย่างมันจะเปลี่ยนเร็วมากนะมันเกิดจาก ระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่ผู้หญิงเนาะ ผู้ชายก็ด้วยเพียงแต่ผู้หญิงจะมาเร็วกว่า แล้วการเปลี่ยนแปลงก็จะเห็นชัดมากกว่าผู้ชายในเลข5เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะแบบ ไปเร็วกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างภายนอกนะรวมถึงตัวภายในอารมณ์จิตใจนะคะเพราะว่าพอฮอร์โมนมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนในผู้ชายฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็ลดลงนะผู้ชายก็จะสังเกตเลยว่าพอเลข5เนี่ยกำลังวังชามันก็น้อยลงระดับความคิดการตัดสินใจมันไม่ sharp เหมือนเมื่อก่อนความคิดตรรกะนะหรือการคิดซับซ้อนหรือแบบเขาเรียกว่า high function สมองส่วนหน้าเนี่ยมันต้องใช้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนาะในการที่จะขับเคลื่อนด้วยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเรื่องของกระบวนการความคิดหรือว่าการควบคุมอารมณ์อย่างเงี้ยนะก็จะแบบน้อยลงก็จะเห็นผู้ชายก็จะฉุนเฉียวขึ้นผู้หญิงก็เหมือนกันนะก็จะฉุนเฉียวนะอารมณ์ก็จะไม่แน่ไม่นอนนะการเผาผลาญลดลงประมาณ 10-15% นะคะแปลว่า หายใจอยู่เฉยๆก็อ้วนขึ้น 10% จากแบบนั้นนะมันเกิดจากหลายอย่างอันนึงที่เราคุยกันบ่อยก็คือว่าตัวกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อในร่างกายของเรามันลดลงทุกปีทุกปีทุกปีปีนึงก็ประมาณ 0.8% ทุกปีทุกปีทุกปีอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็คือพอวัย50การเผาผลาญโดยรวมมันก็จะลดลงไปประมาณ 10-15% นะก็เราก็จะอ้วนขึ้นกว่าเมื่อก่อนเนาะพวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือพวก NCD มีอะไรบ้าง NCD ก็คือพวกความดันเบาหวานโรคหัวใจโรคเกาต์อะไรพวกนี้นะมันก็จะเริ่มแสดงอาการออกเห็นชัดจากที่เมื่อก่อนเราเคยเจาะเลือดแล้วเรารู้สึกว่ามันไต่ๆแบบ มันจะว่าแบบก็ยังไม่ต้องกินยาแต่มันก็สูงแล้วนะน้ำตาลอาจจะร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เริ่มชะล่าใจหรือความดันปริมๆหรือบางคนความดันสูงด้วยซ้ำก็แบบมันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ฉันต้องกินยาเหรอก็ไม่เห็นเป็นไรนะอะไรเงี้ยนะแต่พอแบบเลข5อาการมันเริ่มออกชัดขึ้นนะคะมีผลต่อในเรื่องของการใช้ชีวิตละเนาะเริ่มปวดหัวเริ่มนอนไม่หลับแล้วก็ช่วงวัย50เนี่ยถามว่าการที่เราทำไมเราจะต้องหันมาเริ่มดูแลสุขภาพในวัย50เพราะหลายคนก็เริ่มมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นทีนี้อย่างแรกที่เราลงลึกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอีกนิดนึงนะการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันจะมีหลายระบบมากถ้าจะแบ่งชัดๆที่เจอบ่อยๆยกตัวอย่างมาสัก5ระบบแล้วกันนะเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อใช่ไหมกระดูกกล้ามเนื้อมาด้วยกันก็คือเป็นโครงสร้างของการพยุงร่างกายเนาะก็คือกล้ามเนื้อมันจะฝ่อลีบลงนะคะมันจะทำให้ระดับการเผาผลาญลดลงเพราะฉะนั้นเราก็จะอ้วนง่ายขึ้นเมื่อกี้เราพูดถึงแล้วนอกจากกล้ามเนื้อมีกระดูกกระดูกก็จะเริ่มบางมวลกระดูกเริ่มลดมีความเสี่ยงต่อกระดูกพรุนมากขึ้นแปลว่าอะไรอะถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนแปลงถ้าจะให้พวกเราเห็นภาพมากขึ้นนะในเรื่องของกระดูกกับกล้ามเนื้อใช่ไหมก็คือพอกระดูกบางลงกล้ามเนื้อเริ่มฝ่อลงแปลว่าการที่เราจะ มีสมดุล balance รักษา balance ของร่างกายเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยเพราะว่ากล้ามเนื้อของเรามันรีบฟีบลง get ไหมกระดูกที่บางลงก็จะหักง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะล้มจากการที่เราไม่สามารถที่จะ control balance ร่างกายได้ดีแล้วพอล้มปุ๊บกระดูกก็หักง่ายเลยนะจ๊ะจากฮอร์โมนที่มัน drop ลงไปอันนี้ก็คือความเสี่ยงที่1ที่จะเกิดขึ้นได้เลยในวัย50อันต่อมาก็คือเรื่องของหัวใจหลอดเลือดความยืดหยุ่นของหลอดเลือดก็จะลดลงก็เสี่ยงต่อในเรื่องของความดันมากขึ้น เสี่ยงต่อในเรื่องของหัวใจวายมากขึ้นใช่ไหมภาวะ atherosclerosis เนี่ยก็คือเสี่ยง เป็นอยู่แล้วแหละ มันเป็นทุกคนเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วด้วยเพียงแต่ว่าพออายุ50อ่ะ เป็นมากเป็นน้อยแค่นั้นเองนะคะสิ่งที่เราจะดูแลสุขภาพทำได้ก็คือว่าลดความเสี่ยงให้มันเป็นน้อยที่สุดไม่ได้ว่าไม่ให้เป็นเลยเราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแต่ว่ามันจะมีช่วงที่รับได้อยู่พวกเรา นี่ก็คือความเสี่ยงต่อหัวใจหลอดเลือดนะความยืดหยุ่นของหลอดเลือดก็จะลดลงเพราะมีแคลเซียมหินปูนไปเกาะใช่ไหมภาวะ atherosclerosis เนาะที่เราคุยกันนะ ต่อมาก็คือพวกของระบบต่อมไร้ท่อเช่นฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนไปเทสโทสเตอโรนเอสโตรเจนที่ลดลงแล้วอีกอันที่สำคัญคืออะไรป่ะไทรอยด์มีประมาณ 10% ที่จะมีภาวะไทรอยด์ผิดปกตินะคะไม่ว่าจะสูงหรือต่ำแต่ว่า หลายคนที่เจอเนาะเรามักไม่รู้ตัวก็คือมันจะต่ำอ่ะก็คือมันจะต่ำแฝงโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวก็จะทำให้แบบเราก็เฉื่อยสมองก็จะแบบว่าคิดอะไรไม่ออกความจำไม่ค่อยดีดูแบบสูญเสียความเป็นตัวเองแบบนั้นนะคะต่อมาก็คือสุดท้ายก็คือเรื่องของสายตาและการได้ยินเธอหลายคนก็จะเริ่มมีปัญหานะคะเวลามองเราก็จะแบบไม่ได้มองอย่างนี้ปกติใช่ไหมเราก็จะแบบว่า <laughs> แล้วก็เรื่องของการได้ยินนะก็จะมีความหนวกมากขึ้นนะเธออารมณ์ว่าจะสังเกตยังไงว่ามีความหนวกมากขึ้นคืออีกคนข้างๆจะมาสะกิดเราว่า พูดเบาๆหน่อย ถ้าใครได้รับการเตือนแบบนี้นะคะอีกคนข้างๆมาสะกิดว่าแม่พูดเบาๆหน่อยอย่างเงี้ยพ่อพูดเบาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะรู้สึกไม่ได้พูดดังเลยนะแปลว่าหูเราเริ่มไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> คือพอคนเราไม่ได้ยินเสียงที่ตัวเองพูดเราก็จะพูดให้ดังขึ้นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองได้ยินเห็นปะทำให้ตัวเองได้ยินในเลเวลปกติไงเพราะฉะนั้นก็จะสังเกตเนี้ยนี่เป็นสัญญาณต้องบอกว่าเป็นสัญญาณแรกนะคะว่าแบบเอ๊ะหรือฉันต้องไปตรวจการได้ยินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ควรที่จะไปเช็คนะ